สวัสดีค่ะ วันนี้พี่น้ำจะพามาเจอเจอกับทีมงานเจเจริญทรัพย์ ทีมงาน ดั้มซิ่งโคราชค่ะ อันนี้วิ่งดินค่ะ งานไหล งานไหลจากสามสิบเที่ยว แปดสิบเป็นร้อยเที่ยวเลยค่ะ นี่ ติดตามดูให้จบนะคะ ว่าตอนท้ายจะเป็นยังไง แต่ทางบ้านพี่น้ำก็ งานวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพอดี ตอนนี้บรรยากาศก็ยังดีค่ะ ฟ้าสว่าง มาเจอเจอกับรถของเสียเจ และมีสิบล้อด้วยค่ะ สิบล้อมาใส่ลูกลัง ใส่ลูกลังไปทำทางหลวงค่ะ ตักดินแล้วก็ตักลูกลังด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้รถดำกลับบ้านแล้ว ฝนไล่มาค่ะ ฝนไล่มาจาก ทางหนองยายเปียก นี่ก็ได้หยุดวิ่งแล้ว เดี๋ยวรอคิดตังค์ กลับบ้านแล้ว สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝนมาแล้วค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ